สวัสดีครับ พบกับผมกินง่ายๆสไตล์ชายบี Channel ใน YouTube เก็บบันทึกเรื่องราวการเดินทางมาฝากให้เพื่อนๆกันนะครับ วันนี้เป็นเช้าของวันที่ 4 เดือนกุมภาพันธ์ปี 2564 นะครับ ผมอยู่ที่ดอนเมืองกรุงเทพมหานคร เช้านี้หมอก หนานะครับ เป็นอีกหนึ่งวัน ช่วงนี้กรมอุตุพยากรณ์อากาศ แจ้งมานะครับ จะมีฝน เข้ามาที่ ประเทศไทย ประมาณวันที่ 8 ถึงน่าจะ 11 หรือเกินวันที่ 11 เนี่ยครับนี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีหมอก นะครับ ปกคลุมเข้ามาแล้วเป็นบางส่วนที่ กรุงเทพมหานครนะครับ ครับเก็บบันทึกเรื่องราวการเดินทางครับมาให้เพื่อนๆดู เพื่อหาคิดถึงกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ